ใครที่เป็นมัมหมีพ่อหมีมาทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเรามีภาพบรรยากาศความอบอุ่นของน้องเนยมาฝากกันค่ะกับงาน Butter Bear First Fam Meet Adventure Awaits 2024 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ มีแฟนๆนะน้องปูเป้
ค่ะ
มาชมกันในฮอนี่ร่วมกว่าหมื่นคนเลยค่ะ
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าพลังรักของมัมหมีพ่อหมีนี่เยอะมากจริงๆ และน้องเนยนะเขาเต็มที่ตลอด 3 ชั่วโมง งานนี้มีการเปลี่ยน costume แน่นด้วย วันละ10 ชุดค่ะน้องปูเป้ไม่มีซ้ำเลยใช่
เยอะมากค่ะ
เปิดมาก็คือน่ารักมากๆนะคะ เป็นเจ้าหญิงนิยายแบบหวานกรุบและแน่นอน นอกจากจะมาแบบหวานๆนะคะ เขาก็มีงานเต้นด้วย ต้องบอกว่าดูแล้วนะอมยิ้มไปด้วยเลยแล้วที่สำคัญน้องปูเป้
ค่ะ
แขกรับเชิญนะคะ รวมทั้งหมด 2 วันเนี่ย10 กว่าคน
โอ้โฮ
โอ้โห จัดเต็มจัดแน่นมากๆ แบ่งกันมาสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกในงานนี้ค่ะ
และส่วนพิธีกรนะคะ นี่ค่ะดีเจนุ้ยค่ะ รับส่งมุกเฮฮากันสุดๆไปเลยนะคะ เรียกว่าได้เห็นทุกโมเมนต์สุดประทับใจในงานแฟนมีตติ้งครั้งนี้เนี่ยฮิวใจเหล่ามัมหมี่ทุกคนนะคะพี่เนย
ค่ะ
สมชื่อซิงเกิลล่าสุดค่ะ ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะคะ ใครนะคะที่พลาดเนี่ยเราก็มีบางส่วนของโมเมนต์ความน่ารักมาฝากไปดูกันเลยค่ะ
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม
Porque esto es África.
Under the sea, under the sea. Nobody beat us, fry us and eat us in fricassee.
โอ้น่ารักเนาะน้องปูเป้เนาะเมื่อกี้นี่เรายืนดูภาพยังยิ้มตามกันเลยน่ารักจริงๆเลยค่ะน้องเนย
ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ